น่ามากับกูอ่ะ
ไหนกา
เออวางไว้
เนี่ยอ่ะเอาไป
โอ้
อะไรอ่ะ
เจ๋งเลย
ทำไม
กูรู้ทันเลยถ้าเกิดกูก้มเก็บปุ๊บมึงก็เตะหน้ากูเลย
ไปดูคณะไหนมา
กูดูมาหมด
อุ้ยศรรามน้ำเพชรเขาเปลี่ยนทางเล่นใหม่แล้วเขาไม่เล่นแล้ว
นะ
มึงไปวางลืมไว้อะสิ
หมาย
เออ
ลิเกอินดี้ไอ้ตัวเนี้ย แม่งก็จะทำอะไรก็ทำ
เออ
กูก้มเก็บปุ๊บมึงเตะไหม
ไม่เตะ
แน่ใจว่าไม่เตะ
เขาเปลี่ยนทางเล่นใหม่แล้ว
แน่ใจนะ
ในใจ
ฮ่า
แน่ นั่นไง
จะเอามาวางใกล้ๆพี่เนี่ย
ไม่ต้องใกล้กูเดินไปหยิบได้
อ้าว
อืม
นั่นไงแล้วตีนมึงน่ากลัวด้วย
ทำไมอ่ะ
เหมือนคนไม่มีตีนน่ะลองยก
แม่งไม่ตัดแล้วร้านเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เข้าไซส์กูเลย ไม่เข้าเลยอะ
ใช่มีอยู่นิดเดียวตัดเป้าแม่งซะยาวเชียวตาย
ไม่เตะไม่เตะ
ฮะ
ไม่เตะ
ไม่เตะแน่นะ
อ่ะ
ถ้างั้นเอาเลยแล้วกัน
แต่กูถีบ
เฮ้ยเอาจัดการ ไปจัดการ
โอ้ย โอ้ยไอเด็กเหี้ย
บ้า
ยกเว้นรถเบ๊นซ์คนเดียวลูก
มึงปล้นกันเองมั้ยเนี่ย
ใคร ไม่ของกูได้แค่นี้
เอามีแค่นี้ไป
เฮ้ย โอ้ยพี่
นั่งลง อะไรมันวะ
พระเอกคนก็ชื่อชอบ
โอ้ยเด็กเหี้ย มึงจะมาโชว์ส้นตีนเลยตอนนี้เนี่ย ฉากแรกไม่ค่อยอยากจะร้อง
อย่าทำเพื่อนผม
โอ้ยเพื่อนผม
โอ้โหใจไม่ได้จริง
ช่วยเป็นซับไทยให้กูด้วย
พี่ พี่
จัดการเลยพี่
กูด้วย
ฮะ
ขออีกรอบหนึ่งอะไรนะ
คือว่าไงนะ
พูดว่าอะไรนะ
อะไรของคุณผมนะ
อย่าทำโชกุนผมนะ นี่อ้าวโธ่ นี่ถ้ากูไม่ไปบ้านพ่อมันบ่อยนะกูไม่รู้จริงๆเนี่ย เออดีนะกูไปนั่งกินกับพ่อมันบ่อย พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
ชื่ออะไร
ชื่อ คุณโจรผงครับ
พี่แล้วพี่มาปล้นเขากินแบบนี้มันไม่ดีเลยรู้เปล่า
ผมรู้ตอน รู้แล้วแต่ว่าน้องเยอะไงน้องเยอะ
น้องเยอะอย่างงี้ก็ดีเลยพี่ก็ไปทำงานแบบใช้แรงงานแลกเงินนะพี่มือเท้าพี่ก็ดีเนี่ย
ให้ทำอะไร
เอ้าพี่มีมือมีเท้าแต่พี่ไม่มีความรู้พี่เข้าไปรับจ้างทำงานเนี่ยแบบ
ยังไงอะเขาเรียก
ได้เอาอย่างนั้นอะไรอยู่นะ
อะไรวะ
มึงนี่มึงก็นั่งอยู่มึงก็เอาใหม่มาสิ
ชอบมันพูด
พี่ก็ไปหาทำงานแลกเงินเอาหยาดเหงื่อเนี่ยแลกเป็นเม็ดเงินมา
โอ้
อย่าไปทำงานหนักๆก็ได้แบก
ทำงานหนักๆถึงจะได้เงิน
เออ
ทำงานอย่างเช่นแบกแบก
แบกอิฐแบกปูน
โอ้ยงานอย่างนั้นไม่อยากทำเรากลัวเหนื่อย
มึงไม่อยากทำงานงั้นมึงกลัวเหนื่อย
อืม
มึงกลัวเหนื่อยงานหนัก
เออ
แล้วมึงอยาก
ไม่รู้อ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลันเป่ง นัดอีกอย่างออกมาอย่าง
มึงอยากทำงานอะไรอ่ะ
ฮะ
อยากทำงานอะไร
ยังไงอยู่
เฮ้ยของเขา
เรื่องไม่ได้
เออ
เออ
รู้เรื่องไหมฮะ
เออ
กูว่าเราไปหางานทำกันในเมือง
เออไปพี่งั้นพี่พาพวกฉัน
อย่าเลย
อย่าเลย กูว่าไม่ไปดีแล้ว เฮ้ย
มึงอะน่าจะเก็บตั้งนานแล้ว
เอางี้
ไปเข้าเมืองพี่ไปด้วยกัน
พาพวกผมเข้าเมืองเดี๋ยวผมพาไปหางานทำ
หางานท
อ่ะ
และน้องๆอ่ะ
น้องๆเดี๋ยวเอาไปฝากบ้านเด็กกำพร้า
เออ น้องๆอย่าแยกทางกันตรงนี้นะเดี๋ยวพวกพี่ไปหางานทำนะ
ไป
ำโชคดีโชคดี
ไปน้องพีชพาน้องๆไปเลย
ไป
ไปพี่นำไปเลยพาเข้าเมืองเลย
ครับผม